Oh my god มันดีมากค่ะทุกคนคลิปนี้เมาส์มอยเกี่ยวกับล่าสุดทางช่อง YouTube Baby Monster ของน้องๆเบม่อนเขาได้ปล่อยคลิปเพลง Like That Exclusive Performance Video ออกมาแล้ว เพื่อนๆรู้สึกยังไงคะ ต้องบอกว่าขนลุกมากๆ คือก่อนหน้านี้ได้เห็นโปสเตอร์ น้องแพรอยู่ center 2โปสติดเลย แต่พอ Performance ออกมาเรียกได้ว่าไม่มีใครเกินใคร คือทุกคนสวยเด่นกันมากๆเลย part เปิดมาแน่นอนค่ะว่าเป็นน้องรามิของเราตามด้วยน้องอาสาคือที่บอกว่ามันไม่มีใครเด่นเกินใครนั่นก็เพราะว่าเขามีการสลับตำแหน่งที่ให้ซีนทุกคนเลยนั่นเองเพื่อนๆ และก็แต่งตัวสวยกันทุกคนเลยนะคะ จะมีทั้ง part ที่เด็กๆใส่ชุดสีขาวทั้งหมด และก็จะเป็นชุดที่เด็กๆใส่โปรโมทสำหรับโปสเตอร์นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเพลงจังหวะเบาๆก็จริงนะ แต่สะดุ้งทุกคนเลยค่ะ น้องแพรของเราก็สวยเก่งมากๆ ราชินีมากๆเลย และก็แอร์ชอบตรงน้องแพรร้องท่อนนี้ค่ะ น่ารักมากและก็เสียงเพราะมาก
But I know the way to make sure you never leave.
ก่อนหน้านี้เคยได้อวยน้องแพรไปแล้วว่าจริตของน้องแพรใน Like That นี่ก็ต้องยกให้เขา number one เลยจริงๆ ตั้งแต่ภาพโปสเตอร์โปรโมท2ภาพติด YG เขาก็ยังให้น้องแพรอยู่ center และแล้วสู่ performance จริงๆ ได้ชมวิดีโอเต็มๆท่าเต้นส่งคนคนส่งท่าเต้นใช่ไหมคะ ดุ้งจนทำชาวเน็ตปั่นป่วนกันเป็น10เป็นร้อยเลยล่ะค่ะน้องแพร คือเพลงนี้ต้องยกให้เขาเลยนะคะ visual สุดๆไปเลย น้องชิกิต้าก็จึ้งสุดๆ เสียงนี่คือสุดยอดมากๆ part Like That ของน้องค่ะที่ว่าเดินมาจากข้างหลังเลื้อยมาจนแถวหน้าเก่งมากค่ะ อันนี้คือสวยมาก ท่อนที่น้องชิกิต้าทำท่า wave โอ้โหเลื้อยเลื้อยนี่นะ คือเต้นออกมาทำถึงมาก ตัวแม่ตัวมัมนะคะ ลูกสาว performance เจแคนก็คือจัดเต็มจริงๆ และท่อนแรปน้องรุกะอาสาไม่จมไม่หายจริงๆค่ะแม่รุกะใน Like That นะคะ ตอนเป็น center คือทำถึงมาก น้องมีพลังมากๆเลยเพื่อนๆตัวแม่ตัวมัมเหมือนกันนะคะ คนนี้น้องโรราเวลาที่ใส่ชุดสีขาวอ่ะคือโคตรสวยเลยแล้วก็เสียงเพราะมากๆ และยิ่งเป็นจังหวะตอนสุดท้ายที่น้องรามิกับน้องอายอนผสานเสียงกันน้องอายอนแน่นอนว่าเก่งเรื่องเสียงสูงปี๊ดเลยนะคะโอ้โหโคตรลงตัวเลย ได้ฟังแล้วโคตรขนลุกคือดีมากรามิก็แนวที่อายอนก็แนวสวยเรียว vocal สองคนเนี่ยคือกินขาดจริงๆขนลุกอายอนมากๆ เสียงสูงปรี๊ดแตกขอบฟ้าไปเลยจ้าโอ้โหคือขนลุกจริงๆ ต้องเรียกว่าสุดปังทุกคนเลยค่ะเพราะว่าน้องๆเนี่ยทำได้ดีกันทุกคนเลย และอย่างที่กล่าวไปเขามีการจัด part ให้ซีนของแต่ละคนเนี่ยค่ะเท่าๆกัน และก็มันเป็นการสนับสนุนกันที่ลงตัวมากๆ เสียงร้อง 100 แรปก็ 100 เต้น 100 ภาพ 100 เครื่องแต่งกายก็ 100 การสร้างแบบจำลองต่างๆ ในวิดีโอนี้คือปัง 100 การแสดง perform บนเวทีของเด็กๆ คือ 100 ทุกอย่างคือ 100 หนูหนู Baby Monster Gen 5 ไม่ธรรมดา queen จริงๆ visual ทุกคนสรุปค่ะก็คือไม่มีอะไรให้ติเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นผ่าน performance แล้วเสียงเด็กๆ ทุกคนนั้นมีเอกลักษณ์แล้วก็โอ้โหเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็ส่งเสริมกันมากๆ ถ้าหากว่าขาดคนใดคนหนึ่งไปเนี่ยในหน้าที่นั้นๆ ก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้ ดังนั้นก็ต้องขอชื่นชมว่าเป็นวง Baby Monster วงน้องๆ Gen 5 ที่ปังสุดๆไปเลยอนาคตปังแน่นอน คือมันดีทุกอย่างเลย performance จัดเต็ม สีหน้าสีตาการร้อง อันนี้ยกให้ไปเลย นอกจากความสวย performance ของน้องๆที่ปังสุดๆแล้วทุกที่ก็ต้องเป็นรันเวย์เพราะว่าแต่ละคนคือจัดท่วงท่าบุคลิกได้สวยกันมากๆ ขอให้เพลงนี้ปังๆ ดังๆ ประสบความสำเร็จสุดๆไปเลยนะคะ ฝากทุกคนไปชมวิดีโอกันเยอะๆนะที่ช่อง YouTube ของน้องๆ Baby Monster เก่งกันมากๆ แม่ๆทั้งหลายคงภาคภูมิใจในตัวของเด็กๆ มากๆ